ขอโทษนะครับ คุณนักเรียนเอ่อเอ่อขอโทษนะครับ ขอยืมที่ให้ครูสอนหน่อยได้ไหมครับ
โอเค
ขอบ
ครูครับทรงผมครูสวยจังเลยอ่ะ
ขอบขอบคุณที่ชมครับ
ครูครับหนังสือเบื้องหลังคาราโอเกะบ้านฉ่ำวางอยู่บนโต๊ะน่ะชอบไหมครับครูครับ
น่าดูมากเลยนะครับ ดูสิครับนางแบบแต่ละคนนะบลหึมบลหึมตรงนั้นเลยละครับ
สอนได้นะพี่
โอ้โอ้ครูไม่นิยมของแบบนี้หรอก
ถ้างั้นน่ะแหม
นะ เอาละนักเรียนทั้งหลาย เราจะมาเริ่มเช็คชื่อกันก่อนดีไหม เออ เออบิลลี่คน
มาครับ
ไมเคิลวอง
ไปถ่ายโฆษณาครับ
ก๊อตจักรพันธ์
ติดคอนเสิร์ตครับ
แจ้ลายไทย
ไปลดน้ำหนักครับ
ไม่สุดขอบฟ้า
มาค่ะ
มาม่าบลู
มาค่ะ
ไว้
ตักลีลา
มาค่ะ
พาเมล่าโทนาโด
มาค่ะ
นีโน่คัมแบ็ก
หนีกลับเมืองนอกไปแล้วครับ
ติ๊กอังโล
เต้นจนเท้าแพลงมาไม่ได้ครับ
นิดอรพันธ์
เดี๋ยวก็โดนหรอก
สร้อยจันทร์จตุพร
หนูจะควงสองคน
แซนดี้
มาค่ะ
อ่าเอ๊ยยังไม่หมดนี่ ฮะ นักเรียนใหม่เหรอ สตีเฟนโจ
มาครับ
โถโจได้ยินไหมโจโจนะฉันโจครับ
อ๋อ คุณโจ ยินดีต้อนรับ